สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่นะคันนี้ต้องบอกว่าสวยๆเลี่ยมๆเลยนะครับ เราจะไม่ค่อยเห็นตระกูล Nsr นะครับ ตัว rrw ใส่ล้อซี่ลวดกันสักเท่าไหร่นะฮะคันนี้เป็น จัดทรงแบบล้อซี่ลวดนะครับ ทรงออกซิ่งนิดนึงนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆเลี่ยมมากๆนะครับคันนี้ เอกสารครบโอนแล้วก็ภาษี หกสิบห้า เลยนะครับ อันนี้ซื้อกับเจ้าของมาโดยตรงเลยนะครับ เจ้าของปั้นรถได้สวยงามมากๆนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ หรือจะทาง เฟสบุ๊ค นะครับ เพจรถนางฟ้านะครับ Nsr rrw คันนี้นะครับ ต้องบอกว่า ปั้นใหม่นะครับ ปั้นใหม่สภาพบอกว่าเลยบอกบอกว่าเลี่ยมมากๆนะครับเลี่ยมมากๆ แต่ก็มีการใช้งานไปแหละก็พอมีตำหนิอยู่แต่ว่านิดหน่อยนะครับตำหนินิดหน่อย อ่า เรามาดูงานสีอ่ะงานสีทั้งคันนะครับ ทั้งคันผมให้ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะ เป็นงานสี สอง เค ต้องบอกว่าเงาตาแตกเลยนะเงามากๆนะครับ โดยเฉพาะชุดสีนี่ นี่นะ no sticker นะฮะนี่คือเป็นงานสีงานตัดลายหมดเลยนะฮะไม่มีสติกเกอร์เลยนะครับ ตำหนิก็จะมีร้าวตรงนี้นะครับ เพราะว่า มันชอบเป็นนะตระกูล Nsr เวลาเรานั่งปุ๊บ แล้วเบาะมันจะกดนะฮะอ่าตรงนี้แก้ไขก็คือต้องลอง เขาเรียกอะไรยางรองเบาะนะครับ ต้องลองให้มันสูงเวลาเรานั่งแล้วมันจะได้ไม่กดอ่านี่ก็จะมีร้าวแต่ว่าผมเชื่อมข้างในให้ละครับ แต่ว่ามันจะเป็นตำหนิแล้วกัน หน่อยนึงนะครับ นี่นะสีแบบสีแดงสดนะฮะอันนี้คือเป็นงานสีตัดลายหมดเลยนะไม่มีสติกเกอร์เลยนะ นี่นะสวยงามนะครับ สวยงาม มาดูแผงคอ นี่แผงคอเดิมนะครับแฮนด์เดิมเก็บสีแล้วก็มีแบริ่งมานะครับมือคลัตช์โดมิโนนะครับ แล้วก็มีไล่น็อตหัวโช้คนะครับแกน โช้คแกนโช้คเดิมนะครับแต่ว่าเป็นสีทองนะครับ หน้าไมล์ใช้ได้หมดเลยนะครับ ความเร็ววัดรอบนะครับอุณหภูมิน้ำมันนะครับไฟเกียร์ว่างสูงไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยติดครบเลยนะหน้าไมล์ นะครับประกับ ที แซด เอ็ม แท้ใหม่แล้วก็สายคันเร่งระฆังทอง นะครับสองทีอะไรก็แยกปกตินะครับแยกออกเป็นสองสาย นะครับ มาดูอีก ตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น ไฮไลท์เหมือนกันนะครับปั๊มแบมโบ้ฐานดำนะตัวนี้แท้นะฮะไม่ใช่อันละสองสามร้อยนะฮะตัวนี้ตัวละ สามพัน กว่าบาทเกือบ สี่พัน นะอ่าของแท้นะฮะ ในนึกเลยนะอันนี้ไม่ถอดออกนะฮะติดไปกับรถเลย นะครับเพราะว่า มันสวยนะครับให้มันคู่คู่กับรถไปนะครับแล้วก็สาย ถักเออผมไม่แน่ใจว่าของยี่ห้ออะไรนะ ของแท้เหมือนกันนะครับเก็บสายมาสวยงามนี่นะ ไหน ของอะไรสายเอิญหรือเปล่านะน่าจะเอิญแหละมั้ง แล้วก็มีปั๊ม ปั๊มเบรกนะเก็บสีมาแล้วก็แบริ่งอ่าสวยงามนะครับแล้วก็จานคีย์การ์ดนะครับ หม้อน้ำมีเนียมครับซีลโช้คหน้าอะไรไม่มีรั่วนะนี่สวยงาม บางคนเงาๆเลย ล้อสีม่วงนี่เป็นล้อคอมนะล้อคอมดาวขอบสิบเจ็ด สิบแปดยาง IRC นะครับยาง IRC ใหม่ๆเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ อันนี้ไล่น็อตเลสมาทั้งคันเลยนะนี่ ยึดปั๊มแกนล้อแล้วก็บูทล้อนี่ครับ กึ่งมิเนียมกึ่งเลสหมดเลยนะสวยงาม ไฟหน้าก็เหมือนจะเบิกใหม่นะสแตนเล่แต่เหมือนติดฟิล์มออกสีฟ้ามันนิดหนึ่งนะครับ ไอ้แถมสติ๊กเกอร์รถนางฟ้าไปด้วยนะครับ เนี่ยน็อตเลนหมดเลยนะครับ สวยรถสะอาดมากนะครับ นี่นะอกนี่นะงานสีตัดลายหมดเลยนะไอ้ไม่มีสติ๊กเกอร์เลยไฟเลี้ยวก็ไม่มีข้างหน้านะปิดไปแล้วนะครับอันนี้นี่ไม่มีสติ๊กเกอร์สวยฝีมือจริงนะครับไฟเลี้ยวมีแต่ข้างหลังนะฮะเปิดติดอยู่ฮะติดแต่ข้างหลัง นี่คันสตาร์ทชุบเงาฝา ฝาเครื่องด้านขวาหรือว่าฝาคลัตช์อ่าฝาครอบคลัตช์เนี่ยสียังสวยงามเงาเงาอยู่เลยนะครับ อันนี้ใส่เป็นคาบูเคเลียมนะครับสองทีก็แยกปกติ นะครับเนี่ยดูสีโครง นะนี่เงาเงาเลยนี่คนปั้นรถนี่ถาวรโลหะกิจนะฮะพี่แกมีรถเยอะแกอยู่ภาคใต้นะรถสวยมากนะครับ ก็เกียร์โยงหนุ่ยเลสซิ่งนะตัวขาสายฟ้าตัวนี้ตัวแพงเลยนะครับ สองพัน กว่าบาทนะครับ ตัวหนึ่งนี่ โช้คหลังแก๊สซี่นะครับตรงรุ่นนะครับปรับสูงต่ำได้ปรับ rebound นะครับซับดีมากๆนะครับซับดีแล้วก็อีกตัวหนึ่งท่อเลสนะครับทรงกระดกของ SJR นะครับ สวยๆ แล้วก็สวิงอาร์มิเนียมตรงรุ่นนะครับของ NSR นะครับดุมหลังอ่าผมเดาน่าจะเป็นของแดดของแดดตัวเป็นดิสหลังอ่า ดิสหลังนะครับ ปั๊มเบรกก็มีเก็บสีแล้วก็แบริ่งมาสายถักก็ของเอิญแท้นะครับสวยงามมากๆเลยนะสายถัก เป็นพันนะ สายถักนี่ยางหลังใหม่ๆล้อหลังขอบสิบแปดนะ สิบแปด นี่นะเก็บน็อตเลสมาสวยงามนะครับเบาะก็หุ้มมาสวยงาม นะครับกุญแจเปิดเบาะใช้ได้นะครับ นี่โซ่สเตอร์สีเขียวนะครับ ดูแบบสีสันสดใสนะ สีโครงด้านซ้ายนะครับนี่สวยงามนะครับ อย่างเงี้ยเนียนๆเลยนะครับนี่กระปุกสองทีแยกปกตินะครับ ฝาครอบ จานไฟก็ยัง สวยๆเงาๆอยู่นะครับ ก็คือเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะนี่งานสีตำหนิก็คือน้อยมากเลยนะครับมีร้าวตรงนั้นแหละที่ผมชี้ไปนะ ด้านหลังนิดนึงนะครับ สายไม้อะไรก็ขึ้นหมดเลยนะครับมีสายไม้อะไรอยู่ครบ ขึ้นหมดเลยนะครับ แค่ชุดสีนี่ทำก็หลายตังค์แล้วนะฮะต้องฝีมือจริงๆนะครับ เนี่ยงานตัดลาย แกนล้อหลังก็ เนี่ย แกนล้อสแตนเลสนะฮะน็อตยึดสเตอร์ก็สแตนเลสก็คือน็อตเลสนี่ต้องบอกทั้งคันนะฮะ อย่างเช่นเอ่อน็อตน็อตเครื่องนี่ ให้ดูรายละเอียดนี่น็อตเครื่อง น็อตเครื่องก็คือเป็นสแตนเลสทั้งคันเลยนะแม้กระทั่งน็อตยึดเครื่องอ่ะตัวด้านบนนี่เป็นสีทองแต่ว่าตัวด้านล่างก็เป็นเป็นเลสนะฮะ นี่น็อตยึดเครื่องเห็นไหม เป็นเลสทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ ต้องบอกว่าทั้งคันก็ได้นะน็อตเลสนี่ จัดมา เต็มเลยนะคันนี้ ราคาผมว่าไม่สูงมากนะคันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดราคาให้ฟังนะ แต่ดังนะ นี่หน้าใหม่แต่ว่าไฟเลี้ยวมันก็จะติดข้างหลัง นะครับ ไฟพาหมากอะไรก็ติดนะ นี่นะพาหมากไฟสูง อันนี้เปิดไฟนะครับ ต่ำสูงติดครบ ไฟท้ายมันก็จะขาดแค่ไฟเบรกนะขาดไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวหน้านะครับไฟเบรกก็คือมันใส่ไม่ได้นะเป็นเกียร์โยงแล้วก็เป็น ปั๊ม Brembo แต่งนะครับนี่สายเบรกตัวนี้มันไม่มีที่ให้เสียบ อันนี้ผมน่าจะ ตอนไปขี่รู้สึกอะไรสะกิดขานะนี่แหละน็อตตัวนี้แหละหล่นหายนะครับ นี่ก็ไปขี่มาเรียบร้อยนะฮะรถวิ่งดีฮะเสียงนี่แป๊ดแป๊ดเลยนะ เบสสตาร์ทติดง่ายฮะเครื่องยนต์ต้องบอกว่าเงียบกริบนะครับเงียบจริงๆนะครับไม่มีดังแม้แต่นิดเดียวไม่มีหอนเลยนะ เนี่ยวัดรอบอะไรขึ้นปกตินะครับความร้อนที่ผมไปขี่ดูประมาณ สี่ห้า กิโลก็ขึ้นอยู่แค่นี้ น้ำมันในถังเยอะอยู่นะเทน้ำมันอะไรก็ขึ้นนะครับ เนี่ย ติดครบนะฮะ นี่นะอันนี้คือเครื่องติดแล้ว เงียบกริบเลย อันนี้ก็เครื่องเก็บใหม่ทั้งเครื่องนะครับก็คือปั้นใหม่ทั้งคันนั่นแหละครับ อะไรในเครื่องเจ้าของแจ้งมาว่าเป็นแท้ใหม่หมดนะครับเสื้อไม่ปอกด้วยนะครับ เสื้อก็เป็นเสื้อเดิมๆ ตรงรุ่นของเขานะครับเสื้อเดิมตรงรุ่นของเขาเลยนะครับวาล์วก็ทำงานปกติ ก็คือเอาไปขี่หล่อๆได้เลยนะ ผมตั้งรถอีกสักนิดหนึ่งมันเอียงไป อ่า ก็บิดขึ้นตามมือเลยนะจี๊ดจ๊าดมากนะครับทรงล้อซิลวดก็จะเบาๆนิดหนึ่งนะครับ อะไรถือว่าจัดมาค่อนข้างเยอะนะครับจัดว่าเยอะเลยทีเดียวแหละนะครับน็อตเลสทั้งคันนี้ก็หลายตังค์แล้วฮะได้ปั๊มแบมโบ้ฐานฐานดำด้วยของแท้นะครับท่อเลสนะครับหม้อน้ำเนียมโช้คหลังอาร์มโอ้คือมาของเต็มนี่ของแต่งนี่คือมาจัดเต็มเลยนะครบชุดเลยนะครับออฟรันก็ใช้ได้นะครับ นี่ นะทรงหล่อนะฮะทรงหล่อ ล้อเจ็ดสิบแปดนะครับ หล่อมากนะครับ มาฟังราคากันนะครับ Nsr rrw คันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเอกสารครบโอนภาษี หกสิบห้า ด้วยนะฮะภาษีขาดแค่ปีเดียวนะครับผมบอกเลยว่า สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย นี่ผมบอกเลยว่า จัดว่าถูกนะฮะ เพราะว่าเจ้าของปั้นคันนี้หมด หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะฮะตอนที่ผมไปซื้อพี่เขามาแต่พี่เขาแบ่งมาให้นะรถเขาเยอะ นะครับ ใครคิดว่าคุ้มก็จัดเลยนะฮะ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ Nsr rrw นะ นี่นะครับสวยๆเลี่ยมๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาแล้วเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ ทัก Line มาเบอร์นี้นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ Line เบอร์นี้เลยนะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจัดส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับจัดส่งได้ทั่วทั่ว ทั่วไทยเลยนะอ่า ลูกค้าโอนตังมาก็จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยครับรอรับโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับจัดส่งโดยขนส่งมืออาชีพนะฮะรถปลอดภัยส่งไวนะครับ นี่รอๆนะครับ ก็ฝากไปด้วยครับ Nsr rrw นะครับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับเอกสารครบโอนแล้วก็ภาษี หกสิบห้า นะครับท่านใดที่สนใจก็ โทรมาได้เลยนะครับ ก็รีวิวประมาณนี้ครับคลิปหน้าน่าจะมี อาร์ ดับเบิลยู ทรงเดิมอีกอีกคันหนึ่งนะ ไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ